สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันค่ะนะคะ เด็กๆคะนี่นะคะ เด็กๆหยิบใบงานนี่มาเลยนะคะ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นรูปต้นข้าวนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยข้าวกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ไปพร้อมๆกันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมค่ะ ใบงานอันนี้นะคะ แล้วคุณครูก็ให้ข้าวเปลือกกับเด็กๆไปใช่ไหมคะ เด็กๆเอาข้าวเปลือกใส่จานเลยนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็มีกาว แล้วก็มีพู่กันนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีพู่กันก็ใช้สำลีนะคะ ก้านสำลีก็ได้นะคะ หรือว่าคอตตอนบัดนั่นเองนะคะ เอามาใช้ในการจิ้มกาวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเลยมาดูที่ใบงานของเราค่ะนะคะ เป็นรูปต้นข้าวนะคะ เด็กๆก็ต้อง ก่อนอื่นนะคะ ให้ระบายสีใบข้าวก่อนนะคะ ใบข้าวมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียวนะคะ ก็ขีดขอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ ใบข้าวมี2ใบนะคะ ของเรา ใบที่1เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาระบายสีนะคะ ก็ให้ระบายไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็กดสีให้แน่นๆนะคะ สีก็จะได้เข้มๆนะคะ จับสีให้มั่นคงแน่นๆ แล้วก็กดลงไปนะคะ นี่ ต่อไปค่ะ ใบที่2ขีดขอบไปก่อนนะคะ ค่อยทำนะคะเด็กๆนะ แล้วก็ระบายค่ะ ให้ไปทางเดียวกันนะคะ จับสีให้มั่นคงนะคะ แน่นๆนะคะ โอเค นะคะ เมื่อเราได้ใบข้าวแล้ว2ใบนะคะ เราก็จะมาทำเมล็ดข้าวค่ะนะคะ โดยเราใช้ข้าวเปลือกที่คุณครูหญิงเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มทำแล้วนะคะ ก็จิ้มกาวเลยนะคะ จิ้มกาวนะคะ แล้วก็เทไป1รวงก่อนนะคะ ผู้ปกครองก็ดูให้เด็กๆด้วยนะคะ เราอาจจะต้องใช้กาวเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า เมล็ดนะคะ ข้าวเปลือกนะคะ ก็จะได้ติดแบบ เยอะๆหน่อยนะคะ จะได้ติดแน่นๆหน่อยนะคะ ก็ใช้กาวเยอะๆหน่อยค่ะนะคะ เส้นที่1นะคะ เสร็จแล้วก็หยิบมานะคะ หยิบมานิดนึงมาโรยไว้นะคะ โรยบริเวณที่เราทากาวนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้มือกดไปนะคะ ใช้มือกดขยับให้มันมาตรงเส้นนะคะ ขยับข้าวนะคะ ให้มาตรงเส้นแล้วก็กดนะคะ ขยับ กดนะคะ ใช้นิ้วกดนิ้วชี้ของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็ยกนะคะ เท เท นี่ได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ นะคะต่อไปเส้นที่2นะคะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ใช้กาวเยอะหน่อยนะคะอย่างที่คุณครูบอก แล้วก็ค่อยๆนะคะ ใส่ไปเลย นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ มา แล้วก็ใช้นิ้วนะคะสองนิ้วมือสองข้างนะคะนิ้วชี้ของเด็กๆนะคะในการช่วยกันประคับประคองนะคะให้ เมล็ด ข้าวเปลือกนะคะ อยู่ติดกับกาวนะคะเสร็จแล้วก็เทลงนะคะ นี่ค่ะ มาทำฝั่งนี้บ้างนะคะ นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวเปลือกมา พยายามโรยนะคะโรยก่อนนะคะขั้นตอนที่1ก็โรยก่อน แล้วก็พอโรยเสร็จนะคะใช้นิ้ว2นิ้วนะคะช่วยกันกดนะคะช่วยกันดันข้าวเปลือกให้มาอยู่ ในเส้นที่เราใช้กาวขีดไว้นะคะแบบนี้นะคะ สต็อปก่อน เอาละค่ะเด็กๆคุณครูหญิงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆล่ะคะทำเสร็จหรือยังคะถ้าทำเสร็จนะคะก็อย่าลืมนะคะเขียนชื่อของตัวเองไว้ตรงนี้นะคะชั้นอนุบาล2/7แล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะเอาไปตากให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานส่งมาให้ครูหญิงดูนะคะเอาละค่ะนี่ครูจะให้เด็กๆสังเกตข้าวเปลือกของเรา ข้าวเปลือกนะคะคือข้าวที่มาจากต้นข้าวนะคะที่ แห้งแล้วก็สุกแล้วนะคะข้าวเปลือกเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูหญิงจะแกะให้ดูนะคะถ้าเราแกะเปลือกของข้าวเปลือกออกมานะคะเอาละ ค่อยๆแกะนะคะค่อยๆแกะนี่นะคะพอแกะข้าวเปลือกออกมาแล้วเนี่ยค่อยๆนะคะ จะแกะให้ดูนะคะ ถ้าเราแกะแล้วนี่นะคะก็จะกลายเป็นเด็กๆเห็นที่ฝ่ามือข้าวสารค่ะนะคะเขาก็เลยนะคะ นำข้าวเปลือกเนี่ยนะคะข้าวเปลือกเนี่ยนะคะไปสี <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เขาก็จะชาวนานะคะเมื่อได้ข้าวเปลือกแล้วก็จะไปตากให้แห้งเสร็จแล้วก็เอาไปที่โรงสีนะคะพอไปที่โรงสีเสร็จก็ไปสีเอาเปลือกออกเพื่อที่จะได้มาเป็นข้าวสารแบบนี้พอเด็กๆได้ข้าวสารแบบนี้มาแล้วนะคะเราก็เอาไปหุงนะคะหรือว่าเอาไปนึ่งนะคะให้เป็นข้าวนะคะที่เด็กๆได้รับประทานกัน นะคะจากข้าวเปลือกก็กลายเป็นข้าวสารนั่นเองนะคะ ความรู้คุณครูก็มีให้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปคู่กับใบงานต้นข้าวของเราแล้วส่งมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ